ไพ่สองใบเนี้ย มันบอกถึงการให้อภัย เออ มันบอกถึงว่าคุณใจดี คุณเป็นคนโอบอ้อมอารีและพร้อมที่จะให้อภัย อืมคือตรงมากอุ๊ยเรื่องอะไร ตรงมากเลยเหรออุ๊ย อุ๊ย ตายแล้วอาจารย์ขอโทษนะ อาจารย์ขอโทษนะเออบางคนบอกคิดถึงพ่อ นะคะเออคิดถึงแฟนเก่า เนี่ย คิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องอะไรคิดถึงปัญหาเก่าๆแต่ชาวราศีกันเนี่ยเราพร้อมที่จะให้อภัยทุกคนนะ อืม การเปลี่ยนงานโอเคไม่เป็นไรค่ะนะคะนี่ไงเออเห็นไหม เออวันนี้วันเกิดสุขสันต์วันเกิดจ้า ให้อภัยเออเสียใจแต่ให้อภัยได้ตรงมากตรงมากอุ๊ย เหรอคิดถึงพ่ออยู่บนฟ้าเป็นกำลังใจนะ พ่ออาจารย์ก็ไม่อยู่แล้ว เหมือนกัน เหมือนกันค่ะ เหมือนชาวราศีกันเลยตรงเกินแรงมาก ทายกันวันเกิดหนูสุขสันต์วันเกิดลูก ให้อภัยตรงมากค่ะให้อภัย วันเกิดลูกชายสุขสันต์วันเกิดค่ะคิดถึงแม่ได้ คิดถึงพ่อเหมือนกันคิดถึงแม่ด้วยโอเค